สวัสดีค่ะนักเรียนและผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พร้อมกันหรือยังคะสำหรับการเรียนรู้ในวิชาภาษาไทย คุณครูยังอยู่ที่การเรียนเรื่องสระไอไม้มลายนะคะ คุณครูขอทบทวนการเขียนสระไอไม้มลายกันก่อนค่ะ เริ่มแรกจำได้ไหมคะว่าเราเริ่มจากการม้วนหัวข้างล่าง เขียนหัวนะคะ ม้วนหัวลงไป ลากขึ้นไปข้างบน ลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปนะคะคำนี้ตัวนี้เรียกว่าสระไอไม้มลายจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ เด็กๆจำไว้ดีนะคะ เมื่อวานคุณครูได้สอนการอ่านคำที่มีสระไอไม้มลายไป แต่เป็นคำเดียวกอไอไปตอไอไตยอไอใยมอไอไมจำได้ไหมคะ ในวันนี้คุณครูจะนำสระไอไม้มลายมาเขียนเป็นคำแต่วันนี้จะเพิ่มอีกหนึ่งคำเป็นคำสองคำที่เขียนติดกัน และจะมีสระตัวอื่นมาร่วมด้วยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างวันนี้เราไปเรียนกันได้เลยค่ะคำแรกนักเรียนเห็นภาพอะไรคะ ภาพนี้เป็นภาพของก๊าซของแก๊สใช่ไหมคะ ภาพถังแก๊สเราเรียกว่าวัตถุไวไฟ เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึกอ่านค่ะคำที่มีสีแดงคือพยัญก็คือสระไอไม้มลายทั้งสองคำนะคะ อ่านว่าวอไอไวฟอไอไฟ อ่านว่าไวไฟนะคะ อ่านอีกรอบนึงค่ะนักเรียนวอไอไวฟอไอไฟอ่านว่าไวไฟนั่นเองค่ะคำต่อมา เอ๊ะคำนี้เด็กๆคงคุ้นเคยกันดีแน่ๆเลย ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ และคำนี้อ่านว่าอะไร นักเรียนสังเกตที่สระนะคะ สังเกตที่ตัวสีแดง ตัวสีแดงก็คือสระ ข้างหน้าคือสระไอไม้มลาย และตัวข้างหลังก็คือสระอานั่นเองนะคะ คำนี้สะกดพร้อมๆกันค่ะ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา อ่านว่า ไถนา อีกรอบนะคะ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา อ่านว่าไถนา สังเกตในวงเล็บนะคะ จะมีการอ่านแจกรูปสะกดคำ ถอ ไอ ไถ นอ อา นา อ่านว่าไถนานะคะ คำต่อมาค่ะคำนี้ มีสระอะไรบ้างคะสังเกตที่ตัวสีแดง คำนี้มีสระอะไรบ้างคะเด็กๆดูค่ะ มีสระอะไรคะสระอาและสระไอไม้มลาย เรามาลองฝึกอ่านกันค่ะ มอ อา มา วอไอ ไวอ่านว่ามา ไว นะคะ สังเกตในวงเล็บค่ะเป็นการแจกลูกสะกดคำค่ะ มอ อา มา วอไอไวอ่านว่ามาไว คำต่อมาค่ะนี่เป็นภาพของอะไรคะภาพของไห แล้วก็มีสระอะไรบ้างสำหรับสองคำนี้มีสระ อีเขียนไว้ข้างบนเห็นไหมคะแล้วก็มีสระไอไม้มลาย อ่านว่ามออีมี หอไอไห อ่านว่ามีไหนะคะ ดู ในวงเล็บนะคะ มออีมี หอไอไห อ่านว่ามีไห ต่อมาค่ะนี่ค่ะ เป็นภาพของกรุงเทพมีตึกรามดูไฉไล คำนี้มีสระไอทั้งสองคำอ่านว่าชอไอ ไฉ ลอไอ ไลอ่านว่าไฉ ไล อ่านอีกรอบนะคะดูในวงเล็บด้วยตามไปด้วยชอไอ ไฉ ลอไอ ไลอ่านว่าไฉไลนะคะ ทีนี้นักเรียนนำนะคะรอแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะขยายให้เต็มขึ้นนะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดๆ เอาละค่ะ นักเรียนนำ แบบเรียนเร็วเอานักเรียนหยิบหนังสือเล่มเล็กขึ้นมานะคะ หนังสือเล่มเล็กของเรา ให้นักเรียนหยิบขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะฝึกให้นักเรียนอ่าน นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเล่มเล็กในหน้าที่19นะคะ อันนี้ค่ะ นักเรียนนำหนังสือเล่มเล็กขึ้นมาเปิดหน้าที่19นะคะ จากนั้นเรามาลองฝึกอ่านกันค่ะ อ่านนักเรียนดูค่ะคำแรก อ่านว่าอะไรคะ กอ อ่านว่าอะไรคะ กอ ไอ ไก คำต่อมาค่ะอ่านว่าจอไอ ใจ ดอไอ ได ปอไอ ไป งอไอ ไง ซอไอ ไซ ทอไอ ไท นอ ไอ ใน พอไอ ไพ มอไอ ไม ยอไอ ใย รอไอ ไร วอไอ ไว ฉอไอ ไฉ ผอไอ ไผ ทีนี้เรามาฝึกอ่านสองคำกันบ้างนะคะ อ่านสองคำค่ะ มาดูนะคะ คำแรกเป็นภาพนะคะเด็กๆ ถอไอ ไถ นออานา อ่านว่าไถนา รอ สระอะไรคะสระเอรอเอ เร รอไอ ไรอ่านว่าเรไร มอ อีมี ฝอไอ ไฟ อ่านว่ามีไฟ ต่อมาค่ะ วอไอ ไว ฟอไอ ไฟอ่านว่าไวไฟ ชอไอ ไฉ ลอไอ ไลอ่านว่าไฉ ไล ปอไอ ไป ดออู ดูอ่านว่าไป ดู ยอไอ ใย ดออีดีอ่านว่าใย ดี ปอไอไป นออานาอ่านว่าไปนา ชอไอชัย ยอโอ โยอ่านว่าชัยโย พออาพา ปอไอ ไป อ่านว่า พา ไป มออา มา วอไอ ไว อ่านว่า มา ไว มออี มี หอไอ ไห อ่านว่า มีไห ถออู ถู ปอไอ ไป อ่านว่า ถูไป รอเอ เร รอไอ ไร อ่านว่า เรไร ชอเอ เฉ ชอไอ ไฉ อ่านว่า เฉไฉ ทีนี้ลองฝึกอ่านเป็น ฝึกอ่านดูนะคะ นักเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านคำเหล่านี้ค่ะ เมื่อฝึกอ่านแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดเล่มสีเขียว เขียนสวยๆนะคะ เมื่อฝึกอ่าน เมื่อฝึกเขียนเสร็จแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนสอบอ่าน โดยผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอการอ่านมาให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะ หวังว่าการเรียนสไตล์ไม้มลายเป็นสิ่งที่ไม่ยากเกินไปสำหรับนักเรียน และขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน